สีลานิยา
ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูม และถ่ายทอดสดทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศ ได้ร่วมพิธีกรรมผ่านผ่านซูมนะคะ เสมือนได้อยู่ศูนย์กลางพิธี โดยภายในงานทุกท่านได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้า เพื่อความบริสุทธิ์ของกายวาจาใจ ก่อนจะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ซึ่งคณะเจ้าภาพบางส่วนได้นำกล่าวคำถวายผ่านระบบออนไลน์ พร้อมกันนี้ค่ะ คณะเจ้าภาพและผู้แทนสาธุชน ได้ถวายผ้าไตรไทยธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนานั้นได้ชื่อว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงคงมั่นอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยพุทธบริษัท ซึ่งทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศนะคะ สามารถร่วมประกอบพิธีถวายภัตตาหารออนไลน์ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านระบบซูม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม
ก็มาทำบุญเนื่องในวันเกิดนะคะ ก็มากล่าวถวายผ้าไตรจีวรค่ะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มรู้สึก รู้สึกว่าเราได้มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ๆ ตัดความตระหนี่ออกไปจากใจนะคะ รู้สึกว่าซาบซึ้ง โดยปกติก็จะชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ก่อนอื่นก็ต้องนึกถึง เนื้อนาบุญที่ดี เราก็มาทำบุญกับพระสงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญที่ดี นึกถึงพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการ รักษาพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำบุญทางโลกด้วยค่ะ ก็คือก็ไปทำส่วนมากก็บ้านเด็ก กำพร้าหรืออะไรก็จะช่วยทำ ทุกๆปีก็จะทำในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็ต้องเกิดมาเป็นผู้ให้ผู้ทำประโยชน์แก่โลกใบนี้ค่ะ เราเกิดมาสร้างบารมีสร้างความดีให้สู่โลกใบนี้ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำในทุกๆปีและทำอยู่เป็นประจำอยู่เกือบทุกๆวันค่ะ สิ่งที่เราปฏิบัติในทุกวันนี้ก็มาจากหลักคำสอนของหลวงพ่อแล้วก็คุณยายนะคะ ของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ เราก็ ดูท่านเป็นแบบอย่างแล้วเราก็กระทำตามในสิ่งที่ท่านสอนนะคะ